จะใหญ่หรือจะเล็กขนาดไหน หรือจะใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวบิมจะล้วงให้ดู
เออดีพี่กูใหญ่บ่พี่น้องเฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย จะกระโดด สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ
มันเล่นทงนากับอีหล่านะครับ
จะมาหาอยู่หากินตามวิถีบ้านๆค่ะ
สิได้อีหยังกินแรงนี่เดี๋ยวสิให้อีหล่าเป็นคนนำทางนะพี่น้องเนาะ
มาเลยค่ะ ตามไปค่ะ มาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ
ไป พ่ออีหยังแล้วอะล่ะ
ลูกบวบค่ะ นี
ให้ลูกบวบ
่
นี่ของทงให้ทงนาบ้านเฮานะครับ
จึ๊บหยิบเอาเล
<laughs> ก็เก็บไปกินจังซี่แหละปลอดสารพิษ
ย
<laughs> ปลอดสารเคมี
เดี๋ยวจะพาไปดูไซนะคะ ดักไว้สองวันแล้วค่ะ จะได้หรือเปล่านะคะ ไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ค่ะไซที่เราดักไว้ค่ะ จะมีอะไรอยู่ด้านในไหมคะ เดี๋ยวมาเปิดลุ้นๆไปพร้อมกันเลยค่ะ มาดูค่ะ
เอาเบิ่งนะพี่น้องอันนี้ใส่ไว้สองมือแล้วนะครับดักไว้สองมือนะครับ <laughs> มีอย่างบ่ล่ะ
จะหมูหรือจะ ป้าเห็นไหมเนี่ย
ฮะ
กบ กบตัวเบ้อเริ่มเลยอะ
<laughs> กบ
เห็นไหม
นะ
เห็นปะ
เห็น
เนี่ย
<laughs> บุ้ยตัวใหญ่
แต่ว่า ไม่แต่ว่าปลาตัวนี้มันตายปะเนี่ยเนี่ยดูดิ
ฮะ ฮะ
น่าตัวนี้ตายก่อนแล้วมันน่าจะเป็นกลิ่นหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ยเบิ่งเบิ่งกบเด้อพี่น้อง
เนี่ย
ปลาปลาเข็งน้อยพร้อม
เฮ้ย เนี่ยมันปลากบใหญ่นี่เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ เนี่ย
<laughs> กบใหญ่คักอีหลีเลยพี่น้องอุ
ใหญ่สุดๆเลย เห็นพร้อม้กันนี่แหละค่ะ
ย
เห็นพร้อมกันในกล้องเลยค่ะ
โอ้โห
สุดยอดจริงๆอุ้ยเนี่ยธรรมชาติจริงๆนะคะ
ยกขึ้นมาด้วยยกขึ้นมาด้วย ค่อยๆยก
เนี่ยโอ้ยมีหอยด้วย
บูอุ้ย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 ที่เต้นเต้นอ่ะ
อุ้ย เนี่ย
อุ้ยเต้นคักเว้ย
แต่แต่ว่าตัวนี้มันตายแล้ว มีอีกมีสองตัวเนี่ยปลา
นี่ปลาเค็งปลาเค็งมัน
แล้วก็หอย
แล้วก็หอยนะพี่ปลาเค็งมันตายแล้วแหละนะครับนี่หอย
อืม เราไม่ยอมมาดูไงสองวันทีนี้ปลามันก็เลยตาย
โอ้โหบ่ได้มาเบิ่งสองมือพี่น้องเบิ่งเด้อกบ
เนี่ย
โอ้ยปูพร้อมนี่วะ
โอ้ยมีปู
อีปูพร้อมอีกต่างหาก
โอ้ ย ว้าวเซอร์ไพรส์สุดๆเซอร์ไพรส์สุดๆนี
โอ้ สุดยอดเลย กบให่ญ่คักเว้ย
ใหญ่สุดๆเลยค่ะ เห็นตาเขาไหมตาเบลเริ่มเบิ่มเลย
อู้เบิ่งเบิ่งท้องมันเด้อ ปูล่ะ <laughs> ใหญ่ท้อหน้าอีหลาวแหละ
โอ้ยโอ้ยนี่ เนี่ย
อู้ย อุ้ยตัวใหญ่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยกระโดดใส่มือกระโดดใส่มือ
<laughs> อันนี้หาอยู่หากินง่ายๆบ้านเฮาเลยนะพี่น้องเนาะ
ง่ายๆเลยค่ะ จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ นี่ขอให้ขยัน้หานะคะ
<laughs> โอ
ยังไงก็ไม่อด
นี่ บูอู้อู้ตัวใหญ่คักปวดเว้ย <laughs> ได้แนวกินแรงแล้วมื้อนี่
จะใหญ่หรือจะเล็กขนาดไหน หรือจะใหญ่มากๆนะคะ เดี๋ยวบิมจะล้วงให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะเอาออกมาจากข้างในก่อนนะคะ เดี๋ยวจะจับบบเลยค่ะ อืมมันจะกระโดดไหมป๊ามันจะกระโดดไหมเนี่ย
โหล่ะ อุ้ยตัวใหญ่เด้พี่น้องเนาะ
ไม่ไม่เราไม่ได้แก้เชือกออกมันเอาออกไม่ได้หรอกเนี่ย
ฮะ
อึ๊บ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 โอ๊ยขอโทษนะคะ
แก้ตะไคร่น่ะบ่
เอ้เดี๋ยวก่อนช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยบ่ ได้เออ
ช่วยกัน
เออ
เฮ้ย
เบ้ยอันนี้ของสดๆนะพี่น้องกบธรรมชาตินะ
สดสด สดสดดูตาเขา
อู้จับแต่หลังดิ อือเจ้านี่
ไม่หนูกลัวเขากระโดด
โอ้เหี่ยวใส่หน้าคนนี่แม่
อืม
<laughs> กบเผาก็ได้แล้วอันนี้ก็สิเหลือแต่ปลาเค็งมันตายนะพี่น้องแล้วก็อีปูตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาอีปูออกมาปล่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวมันสิตายปักหอยก็เออดีพี่กู
อุ้ยมีลูกเขาด้วยนะน่ะปล่อยเลยอุ้ยเลือดเลย
อุ้ย เลือดซิบเลย อีปูหนีบมือ
อุ้ยเบาๆก็มีลูกเต็ม
ผู้ล่ะตัวใหญ่บ่พี่น้องอุ้ย
เฮ้ยจะกระโดดอุ้ยตกใจหมดเลย
กบ อันนี้ก็อีปูหนีบมือเลือดซิบนะครับ
โอ้
เออได้แรงนี่แล้วนะครับ
เจ้าหญิงกบ <laughs> นี่คือความหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะไม่มีความสิ้นเปลืองเลยค่ะขอให้ขยันออกหากินนะคะก็ได้อาหารในแต่ละมื้อในแต่ละวันแล้วค่ะผักก็ได้แล้วกบก็ได้แล้วนี่ค่ะสุดยอดค่ะได้กับข้าวแล้วค่ะ
บ่บ่เปลืองตังจักบาท <laughs> ย่างลงทงอย่างเดียวว่ะอีสานบ่เจ้าเอ้ย มักหลาย
สนุกด้วยค่ะลุ้นด้วยค่ะมันมาก <laughs>
อีหล่าเสี่ยวไปเฮ็ดเมนูอีหยังมื้อนี้แลงนี่
วันนี้ได้เมนูน่าจะเป็นผัดเผ็ดกบค่ะอาหารป่านะคะงดดราม่านะคะนี่คือวิถีชีวิตค่ะเพื่อความอยู่รอดนะคะคืออาหารของคนค่ะ
ได้แนวใส่แหลงแล้วก็กลับบ้านตีล่ะอีหล่าเฮา
ค่ะ
ไป <laughs> นะครับ <laughs> พูล่ะ <laughs> ค้อนกบเอาได้เนี่ยมันตัวใหญ่ <laughs> นะครับ ตัวใหญ่
อยากกินผัดเผ็ดกบเชิญมาบ้านสวนอีสานบ่เจ้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ